สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่สุดในย่านนี้ อยากได้รถมือสองรุ่นไหนคันไหนนะครับทุกสีนะเพชรยนต์มีนะครับสนใจสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับคลิปนี้มีโปรโมชั่นมาให้พี่ๆนะครับถ้าคุณซื้อตามเงื่อนไขนะครับตามเงื่อนไขบริษัทเนาะผมฟรีให้นะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีซ่อมศูนย์คุณซื้อ Mazda ซ่อมศูนย์ Mazda ซื้อ Toyota ซ่อมศูนย์ Toyota ซื้อ Honda ซ่อมศูนย์ Honda นะครับตามตามยี่ห้อที่คุณซื้อเลยนะครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่น โลนะครับซ่อมศูนย์นะไม่ได้ซ่อมอู่นะครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่น โลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะวันนี้ผมอยู่ที่โซน A ครับมี SUV นะ crossover นะครับแล้วก็ SUV ใหญ่ครับพวก ซี อาร์ วี นะมีทั้ง Cross ซี อาร์ วี ครับนี่ ซี เอ็กซ์ สาม นะรวมถึง Altis สีเทาดำนะครับแบบนี้โฉม new แบบนี้ก็มีนะเดี๋ยวจะพาพี่ๆมารับชมกันนะรวมถึงมี Veloz ครับ Veloz ตอนนี้เพชรยนต์มีประมาณ ห้าหก คันนะมีสีขาวครับสีบลอนด์ครับสีดำครับมีทั้งตัวพรีเมียมนะแล้วก็ตัว smart นะใครสนใจรถมือสองนะทั้งแบบไฮบริดไม่ไฮบริดอะนะคลิปนี้คุณดูคลิปเดียวครบจบแน่นอนมี ซี อาร์ วี ครับปีประมาณสักสิบแปดเนาะราคาเริ่มต้น หกแสน ต้นๆนะแล้วก็มีรถที่เป็นโปรโมชั่นราคาพิเศษเดี๋ยวจะพาพี่ๆมารับชมกันนะ ทุกคันนะครับถ้าคุณเครดิตดีนะขอปีสักสิบเก้าอะเนาะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงจนถึงยี่สิบห้า สิบเก้าขึ้นไปนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า ผมหาให้พี่ๆได้นะ สองจุดสามเก้า สี่ ปีครับห้าปี สองจุดหกเก้า นะแล้วก็หกปี สามจุดหกเก้า เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า นะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันมาเริ่มต้นที่คันนี้ดีกว่า Corolla Cross ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะตัวท็อปเครื่อง ไฮบริดนะปี ยี่สิบ ครับคันนี้รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับเลขไมล์ก็ไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะไมล์ประมาณสัก หนึ่งแสน โลนะครับรถประมาณปี ยี่สิบ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรครับนะมีกล้องรอบคันแล้วนะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแล้วสำหรับตัวไฮบริดพรีเมียม safety นะครับไฮบริดพรีเมียม safety มีแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับมีแจ้งเตือนชนหน้านะมีกล้องรอบคันนะครับมี rack หลังคาได้ล้อแม็กใหญ่ๆแบบนี้ตัวท็อปประหยัดน้ำมันได้สีดำครับป้ายแดงออกมาเกือบเกือบล้านสองนะตอนนี้ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ผมว่าคุ้มนะปี ยี่สิบ แบตเตอรี่รับประกันอีกประมาณหกปีไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน โลนะครับคุ้มค่าน่าใช้นะแล้วก็ประหยัดน้ำมันไฟหน้า Full แอล อี ดี Projector ครับล้อแม็กใหญ่ๆนะมี blind spot ข้างกระจกพับข้างปรับไฟฟ้านะครับเบาะด้านคนขับปรับไฟฟ้าครับภายในจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงวายแบบนี้นี่กระจกออโต้แล้วนะครับมี cruise control มีแจ้งเตือนชนหน้านะครับมีแจ้งเตือนออกนอกเลนครับไมล์แท้ไมล์เดิม หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะครับไม่เยอะไปไม่น้อยไปแล้วไมล์มันแสนโลข้อดีของมันคือมัน maintenance ใหญ่นะครับจากศูนย์บริการมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีต้องบอกงี้ครับรถมือสองเนาะไมล์ที่ไมล์ที่ maintenance แพงอะนะครับคือไมล์แสนโลอันนี้มันผ่านการ maintenance จากศูนย์มาเรียบร้อยแล้วครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนแอร์ปรับดิจิตอลออโต้นะกระจกตัดแสงออโต้ด้านบนนะครับมีซันรูฟให้นะซันรูฟก็เปิดปิดแบบไฟฟ้าได้นะตรงเนี้ยนะครับแล้วก็มีนี่ด้วยนะ navi ให้แล้วนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับใครอยากได้ตัวท็อปนะไฮบริดประหยัดน้ำมันครับสีดำเบาะหลังพับได้มีแอร์หลังแล้ว Corolla Cross คันนี้นะครับปียี่สิบไม่เก่าไปไม่ใหม่ไปนะกำลังดีในราคาแค่ เจ็ดแสน ต้นๆนะฟรีดาวครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะฟรีดาวผ่อน หมื่นสองพัน หน่อยๆครับได้ Cross นะครับสีดำนะตัวท็อปมี kick sensor นะครับแล้วประตูท้ายเปิดแบบไฟฟ้านะเปิดแบบไฟฟ้าแบบกดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะกดแบบเตะแบบเป็น kick sensor ก็ได้นะตัวรองนะตัวกันสายตานะครับยังมีอยู่ครบๆเลยเบาะหลังพับได้ครับฟังก์ชันครบๆนะครับอย่าได้รถนะขนาดนะครับไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะกำลังดีนะครับเป็น SUV crossover เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย และได้เป็นแบบไฮบริด Cross คันนี้สีดำคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังครับการันตีนะติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ Line at พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ดู Cross กันแล้วมีอีกหนึ่งคันครับที่เป็นรถสวยน่าใช้เหมือนกันเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับสำหรับ Toyota C-HR ครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ต่างกันเล็กน้อยนะคันนี้ไมล์ เก้าหมื่น ครับไมล์น้อยกว่าประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะปี ยี่สิบ ครับปี ยี่สิบ เหมือนกันแต่ราคาถูกกว่านะคันนี้เป็นตัวท็อปครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ปี ยี่สิบ เหมือนกันนะครับทะเบียน หนึ่งแปดหกเก้า ประหยัดน้ำมันเท่ากันเลย ยี่สิบสาม โลลิตรครับนะยึดเกาะถนนโคตรดีครับสำหรับ ซี เอส อาร์ เป็น SUV crossover นะประตูท้ายครับปกติเนี่ย ซี เอส อาร์ ถึงแม้กระทั่งคุณเป็นตัวท็อปนะ Hybrid High เนี่ยประตูท้ายมันจะไม่ใช่ไฟฟ้า แต่คันนี้นะครับเขาทำประตูท้ายไฟฟ้าให้แล้วนะนี่นะโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับล้อแม็กเท่ๆลายนี้ลายซากุระนะแล้วก็มี cruise control นะครับมี cruise control นะกุญแจ keyless นะครับแบบนี้มีแจ้งเตือนออกนอกเลนอะไรแบบนี้ให้แล้วเหมือนกัน อันนี้ตัวท็อปนะมีแจ้งเตือนออกนอกเลนมี cruise control มีแจ้งเตือนชนหน้านะครับแล้วก็เนี่ยไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์แค่ เก้าหมื่น กล้องถอยมีจอทัชสกรีนมีกระจกตัดแสงออโต้มีนะครับทรงสปอร์ตกว่านะคอร์สเนี่ยดูเหมือนแบบภูมิฐานใช่ไหมอันนี้จะเป็นสปอร์ตกว่านะครับวัตถุเขาเรียกว่าวัสดุนะครับภายในสวยนะหลังคา black top สีแดงครับป้ายแดงล้านสองเกือบเกือบล้านสองล้านหนึ่งกว่าๆนะล้านหนึ่งไปปลายๆอ่ะตอนนี้หกแสนเก้าพันเองคุณนะฟรีดาวน์นะผ่อน หนึ่งหมื่นหกร้อย เองตะกี้คอร์สผ่อนแพงกว่าประมาณเกือบเกือบ สองพัน ต่อเดือนนะรถปีเดียวกันนะอันนี้ผมเปิดนะครับสำหรับประตูท้ายแบบไฟฟ้าให้พี่ๆดูเลยเป็นไงนะเปิดประตูท้ายไฟฟ้าให้แล้วเจ้าของเดิมทำมาให้นะสเปคโรงงานไม่ใช่ท้ายไฟฟ้านะแต่อันนี้เจ้าของเดิมทำมาให้เปิดปิดแบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ ซี เอส อาร์ คันนี้ครับราคาดี ห หกแสนเก้าพัน ปี ยี่สิบ ไมล์เก้าหมื่นฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่แค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท มาดู ซี เอส อาร์ อีกหนึ่งคันครับ อันนี้เป็นตัวก่อน Minor Change นะล้อจะคนละลายกัน นะครับ อันนี้เป็นสีออกบรอนซ์เงินนะครับบรอนซ์เงินตัวท็อปครับ Hybrid High นะ หนึ่งจุดแปด Hybrid High สีบรอนซ์เงินครับ คันนี้ไมล์แค่แสนสอง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันนะถูกกว่าป้ายแดงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับป้ายแดงเกือบล้านสองตอนนี้ ห้าแสนกับอีก สี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน บาทตลอดสัญญานะตัวท็อปฟังก์ชันครบครับนะสีบรอนซ์นะดูแลรักษาง่ายนะโดนแดดเนี่ยมันเป็นบรอนซ์แบบบรอนซ์เทาไม่ใช่บรอนซ์เงินอ่ะโดนแดดแล้วประกายสวยเลย ภายในสีดำครับ มีกล้องถอยจอทัชสกรีนนะมี cruise control ต่างๆ ให้ครบครับ คันนี้ราคาดีนะเบาะหลังพับได้นะทรงสปอร์ต SUV crossover นะครับเผื่อใครสนใจคันนี้ครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะตัวท็อปครับไฮบริดไฮตัว Hybrid High นะฟรีดาวน์ครับสปอร์ตคูเป้แบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน เองนะอันนี้ผ่อน เก้าพัน ผ่อนถูกกว่าคันสีแดงเนี่ยพันหกร้อยต่อเดือนนะครับสนใจทักมาได้ติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับมามาดูรถครอบครัวอีกหนึ่งคันเมื่อกี้เราดู SUV crossover ไป สาม คันแล้ว เดี๋ยวพาดูมินิ เอ็ม พี วี บ้างนะ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งขนาดเล็กนะครับ Sienta หนึ่งจุดห้า จี ครับ ปี สิบเก้า ไมล์แค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะประตูท้ายปรับไฟฟ้า หนึ่ง ฝั่ง ฝั่งตรงข้ามคนขับนะอีกฝั่งหนึ่งก็สไลด์ได้เหมือนกันนะแต่ไม่ใช่ไฟฟ้าครับนะประตูท้ายประตูด้านคนขับ ด้านข้างตรงตรงข้ามคนขับนะอันเนี้ยผมแท็บแบบนี้นะมันก็จะเป็นเปิดแบบไฟฟ้าให้แบบนี้นะครับเหมาะเลยนะสำหรับบ้านไหนมีผู้สูงอายุมีเด็กเยอะครับก้าวขึ้นง่ายๆ มันไม่ได้สูงเกินนะครับเบาะตรงนี้พับได้นะครับนั่งได้เจ็ดที่นั่งนะแต่เบาะตรงนี้พับได้นี่ผมพับให้ดูนะครับใส่ของได้เยอะนะครับจุได้เยอะครับคันนี้ตัว G นะครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนให้แล้วแล้วไมล์แค่ สี่หมื่น คุณ ไมล์น้อยมากนะครับโปร่งโปร่งสูงสูงนั่งสบายนะครับไปกันทั้งครอบครัวนะคันนี้นะครับเบาะพับได้นะครับอเนกประสงค์นะเผื่อใครสนใจนะครับ Toyota Sienta ครับ หนึ่งจุดห้า จี ไมล์สี่หมื่นหนึ่งพัน ปี สิบเก้า ครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน เองนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก เจ็ดพันแปดร้อย ประมาณนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ Sienta นะรถที่ผู้สูงอายุชอบนะเพราะมันก้าวขึ้นง่ายนะครับนั่งสบายและก้าวขึ้นง่ายด้วยเครื่องพันห้าครับนะเครื่องพันห้าเครื่องตัวเดียวกับ Vios อะนะ หนึ่งจุดห้า นะครับตัว Dual วี วี ที ไอ นะครับเครื่องพันห้านะดูแลสั่งง่ายนะแบบ Vios เลยมาดูคันต่อไปคันนี้ปี ยี่สิบสอง ไปเลยไมล์เจ็ดหมื่นหกพัน เอง Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ครับคันนี้นะรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับ SUV crossover นะครับยกสูงเหมือนกันทรงสปอร์ตนะ Mazda ทรงสปอร์ตแบบนี้เป็นตัว Blade Plus นะครับตัว Blade Plus นะครับราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวขอดูราคาก่อน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสอง ไมล์เจ็ดหมื่น นะครับคุณได้รถทรงสปอร์ตนะแล้วไปใช้งานต่อยาวๆมี cruise control นะครับเบาะหนังรถสวยน่าใช้นะเอกลักษณ์ของ Mazda เลยคือมีตัว control ตรงเนี้ยใช้งานง่ายนะใช้งานจริงง่ายนะครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนให้ครบครับคันนี้นะราคาดี ห้า สองเก้านะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก แปดพัน กว่าบาทอะนะฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะครับ แปดพัน ต้นๆ แปดพัน กลางๆประมาณนี้นะเผื่อใครสนใจ Mazda ครับสีขาว ซี เอ็กซ์ สาม นะครับคันนี้อีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง มาคันนี้เมื่อวานเพิ่งถ่ายคลิปเดี่ยวลงช่องหลักนะช่อง Altis ไปนะเบอร์ใครสนใจนะครับ Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับปี สิบเก้า ปลายปีสีเทาดำครับไมล์แสนสอง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวนะผ่อนอยู่แค่ แปดพันสามร้อย นะฟรีดาวผ่อน แปดพันสามร้อย ครับสำหรับ Altis คันนี้สนใจจัดได้จัดไม่ผิดหวังนะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มาครับดูคันต่อไป ซี อาร์ วี ไหม ซี อาร์ วี คันนี้ทะเบียนสวยครับสองเจ็ดสี่คันนี้ปีสิบแปดจำได้ปีสิบแปดไมล์แสนสี่เปล่า อ่าใช่ปีสิบแปดไมล์แสนสี่ราคาแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ สองจุดสี่ อี ห้า ที่นั่ง นะ สองจุดสี่ อี ห้าที่เอ่อเจ็ดที่นั่งขออภัย สองจุดสี่ อี เจ็ดที่นั่งครับหกสองเก้าอ่ะนะผ่อนหมื่นต้นๆนะครับผ่อนไม่ถึงหมื่นหนึ่งอ่ะนะครับได้ ซี อาร์ วี นะครับรถใหญ่นะครับช่วงล่างนุ่มๆแอร์หลังมีเบาะหลังพับได้นะครับเจ็ดที่นั่งด้วยนะครับเบาะหลังพับได้เอาไว้ใส่ของนะใครสนใจคันนี้ครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ปีสิบแปดไมล์แสนสี่มาดูคันต่อไปคันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ สองจุดสี่ เอส ตัว Minor Change เจ็ดแปดเก้า นะปียี่สิบเอ็ดครับไมล์แค่ แปดหมื่น เจ็ดแปดเก้า ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน อ่าสีดำครับ ซี อาร์ วี ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน เองนะครับสนใจทักมาได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง ครับคันต่อไปครับ เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่ Innova ปีสิบแปดจัดได้จัดเอาไปเลยนะคันนี้ปีสิบแปดไมล์แสนหกนะ สองจุดแปด ครับเครื่องเบนซินนะตัว G ไอ้เครื่องดีเซลตัว G นะเครื่องดีเซลเจ็ดที่นั่งขนาดใหญ่นะราคาป้ายนู่นนะอยู่ห้าเก้าเก้าใช่ป่ะเอาไปเลยห้าแปดเก้าไปลดให้หมื่นหนึ่งนะลดให้หมื่นหนึ่งนะครับเจ็ดที่นั่งขนาดใหญ่นะครับสนใจคันนี้เอาไปใช้งานต่อได้เลยมาคันต่อไปครับ New Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปียี่สิบอ่าไมล์แค่ แปดหมื่นห้าพัน ครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะ ห้าแสนสอง ห้าแสนสองหมื่น บาทไมล์แปดหมื่นห้าพัน แต่เดี๋ยวมีเข้ามาใหม่ไมล์เจ็ดหมื่นแปดพัน ราคาเท่านี้เลยนะครับใครสนใจรอคันใหม่ได้นะปียี่สิบเบาะดำคอนโซลดำแบบนี้ผ่อน แปดพันแปดร้อย เท่ากันเดี๋ยวมีไมล์เจ็ดหมื่นมานะครับเดี๋ยวมีไมล์เจ็ดหมื่นมาสนใจคุณทักมาได้นะเนี่ยผมส่งคันไมล์เจ็ดหมื่นให้พี่ๆดูนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง ครับมาเดี๋ยวมาดูเวลอสกันเวลอสทะเบียนสองสองหกแปดนะครับเวลอสสองสองหกแปดเวลอสมีหกคันนะครับสีดำสีบรอนซ์สีขาวสนใจคันไหนทักมาได้คันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ไมล์หกหมื่น ปียี่สิบสาม หนึ่งจุดห้า ตัวพรีเมียมนะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะแต่ขนาดค่อนข้างจะใหญ่เลยนะนั่งได้แบบสบายจริงอ่ะทั้งเจ็ดที่นั่งนะครับสนใจเวลอสนะกุญแจแบบ keyless นะครับเบาะก็เจ็ดที่นั่งรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณหมื่นหนึ่งครับสำหรับเวลอสคันนี้นะมาดูคันต่อไปครับ ซี อาร์ วี ปีใหม่ๆปียี่สิบสองสีออกน้ำเงินเนาะสีเทาน้ำเงินผมว่าสวยนะสีเทาน้ำเงิน เจ จ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ปี ยี่สิบสอง สองจุดสี่ ตัว S ครับ ไมล์แสนสอง ห้าที่นั่ง ปี ยี่สิบสอง ไมล์แสนสอง ห้าที่นั่งนะสีออกเทาน้ำเงินนะสีสวยอีกหนึ่งคันครับแล้วภายในอย่างหรูเลย เบาะไฟฟ้าคู่หน้า กล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับเบาะแน่นๆตึงๆเจ็ดเก้าเก้าอ่ะผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่านะผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าครับคุณได้ ซี อาร์ วี นะเท่ๆแบบนี้ไปใช้งานต่อบอกเลยคุ้มนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า ครับสี่ปีห้าปี สองจุดหกเก้า หกปี สามจุดหกเก้า เจ็ดปี สี่จุดสี่เก้า นะฟรีดาวได้นะครับดอกเบี้ยประมาณนี้ตลอดสัญญาทุกคันตรวจรถให้ครับสองร้อยสิบห้าจุดโดยชิคนะครับบริษัทชิคก็ตรวจรถมาตรฐานนะครับมาตรฐานเยอรมันนะครับตรวจรถให้นะแล้วก็มีเป็นใบ cer ให้นะว่าเราแบบตรวจรถแล้วอะสภาพมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับมาดูคันต่อไปแล้วครับประหยัดครับ หนึ่งจุดแปด ตัวมิดครับไฮบริดนะทะเบียนเจ็ดตองสามนะทะเบียนสวยจำง่ายเจ็ดสามสามสามนะครับคันนี้ไมล์ประมาณแสนหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะสี่เก้าเก้าอ่ะนะปีสิบแปดไมล์แสนหนึ่งนะครับไฮบริดมิดนะครับอ่ารถสวยประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรครับแล้วคุณได้สีขาว SUV crossover ครับทรงสปอร์ตคูเป้แบบนี้สี่เก้าเก้าเองอ่ะนะครับผ่อนก็ประมาณสัก แปดพัน นะฟรีดาวผ่อนประมาณสัก แปดพัน นิดๆนะครับได้ SUV crossover นะครับยกสูงหน่อยๆประหยัดน้ำมันแบบไฮบริดเบาะหลังพับได้แบบนี้แบบ สี่สิบ หกสิบ นะครับพื้นที่สัมภาระก็เยอะนะครับใครสนใจคันนี้ครับสี่เก้าเก้าเองปีสิบแปดทะเบียนสวยด้วยนะเจ็ดตองสามนะครับคันนี้ฟรีดาวผ่อนเบาๆนะครับประมาณสัก แปดพัน นะสนใจทักมาได้ครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่นะมีอีกหลายคันนะครับมีคอสเนาะคอสไฮบริดนะครับตัวไฮบริดสมาร์ทนะมี C เอ่อ C-HR นะที่เป็นเบนซินล้วนแบบนั้นก็มีสีดำไมล์ประมาณแสนหนึ่งนะมีนี่ครับเซียนต้านะสี่ห้าเก้าคันนี้ผ่อนนัก เจ็ดพัน กว่าบาทไมล์ เจ็ดหมื่น นะ หนึ่งจุดห้า ตัว G เมื่อกี้เราดูตัวสีขาวเนาะนะครับไมล์ สี่หมื่น คันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับ ซี อาร์ วี ปี สิบห้าจุดสิบเจ็ด แบบนี้ก็มีนะครับเพชรยนต์นะครับมีรถมือสองให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่า สี่ร้อย คันนะวันนี้พามาดูโซนนี้หวังว่าจะมีคันใดคันหนึ่งนะที่คุณชอบนะถูกใจคันไหนติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยน่าใช้แบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ